ชัวร์แล้วแชร์กับสำนักงานประกันสังคมสวัสดีค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทราบไหมคะว่า หากจ่ายเงินสมทบครบ 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนที่จะเป็นผู้ทุพพลภาพ กองทุนประกันสังคมไม่ทอดทิ้ง และยังดูแลผู้ประกันตนด้วยสิทธิประโยชน์ดีๆ ดังนี้ค่ะ เงินทดแทนการขาดรายได้เป็นรายเดือนตลอดชีวิต ค่าบริการทางการแพทย์ทั้งรัฐและเอกชน ค่าผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะเทียม และอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ ค่ารถพยาบาลหรือค่าพาหนะรับส่ง เหมาจ่ายไม่เกินเดือนละ 500 หากผู้ทุพพลภาพถึงแก่ความตาย ทายาทได้รับค่าทำศพและเงินสงเคราะห์กรณีตาย
Wow!
กดติดตามสำนักงานประกันสังคมทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญๆค่ะ
สำนักงานประกันสังคม
มีดีมาบอกไม่หลอกไม่แกง
สำนักงานประกันสังคมชัวร์แล้วแชร์เลย
สำนักงานประกันสังคมชัวร์แล้วแชร์เลย